ผืนละเก้าร้อยเก้าสิบบาท ผ้ากว้างสามเมตรนะพอดีไปตัดชุดมานะคะก็แบบ ยังไงอะรู้สึกใส่สบายมากๆเลยก็ ผ้าดีมากๆจริงๆก็ไม่อยากจะขายเลยเพราะมันมีอยู่อย่างละชิ้นอย่างละชิ้นนะคะเป็นผ้านำเข้าจากอินโดนะคะแล้วก็เป็นผ้าสามเมตรใครเคยใช้ผ้าสามเมตรบ้างผ้าสามเมตรตัดได้ทั้งเสื้อตัดได้ผ้าถุงหรือว่ากางเกงนะคะนี่ใช้ผ้าหนึ่งผืนนะสามเมตรนี่คือกว้างมากของเปี้ยตัดเป็นเสื้อยาวได้เลยนะคะแนะนำนะคะใครที่ชอบงานดีๆแล้วก็ลายไม่เหมือนใครเลยนะคะนำเข้าจากอินโดเป็นงาน handmade นะก็ ตัดมาแล้วรู้สึกว่าเออมันดีก็เลยขายดีกว่านะคะอยากให้ทุกคนลองเอาไปใช้ดูนะคะสวยมากๆนะคะตัวนี้อ่าดูเลยนะคะ ลายแรกเลยนะคะมีแค่ลายละหนึ่งผืนนะคะสั่งสั่งได้เลยนะแล้วกว้างสามเมตรนี่เป้ใช้ผ้าผืนเดียวนะเสื้อเสื้อกางเกงแล้วเสื้อก็เป็นเสื้อยาวด้วยดูตัดได้สบายเลยนะคะ ลายแรกนะคะเป็นลายลายที่หนึ่งนะคะ ลายที่หนึ่ง ตรงสีนี้จะไม่ใช่ดำนะเป็นเขียวขี้ม้านะคะแล้วดอกจะเป็นสีฟ้านะคะเอาเอาเชิงมาแต่งลายแต่งอะไรของก็แต่งไว้ด้านหลังนะแต่งไว้แบบนี้นะคะสั่งได้เลยนะคะราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทพูดได้ไหมเนี่ย นะคะ อ่ะต่อไปนะคะเป็นสีส้มเลยนะคะแล้วเชิงตรงนี้นะคะเรามาเล่นได้เลยตัดเป็นเสื้อเชิ้ตก็ได้นะตัวนี้นะผ้ากว้างถึงสามเมตรอ่ะกว้างมากเลยอ่ะ อ่ะต่อไป เป็นลายคล้ายๆหลุยนะ ลิขสิทธิ์อย่าลงนะเพราะว่ามันมันไม่ได้คล้ายทั้งหมดมันมีความคล้ายแค่นั้นเองนะคะอ่ะสวยมากๆเลยอ่ะ ต่อไปนะคะ มันจะคล้ายๆลายที่หนึ่งอ่ะแต่มันคนละสีตรงตารางสี่เหลี่ยมเนี่ยมันจะเป็นสีส้มนะคะดอกจะเป็นชมพูนะใครที่ชอบผ้าไม่เหมือนใครนะคะชอบที่แบบว่าเออเป็น limited ไม่อยากจะใส่ไปซ้ำกับใครนะคะแนะนำตัวนี้เลยนะคะ สวยมากนะคะ ต่อไปมันจะเป็นลายคล้ายๆที่เปรี้ยวใส่นะแต่ว่ามันคนละสีหมดเลยนะคะของเปรี้ยวจะเป็นเขียวขี้ม้าแล้วก็แซมด้วยเขียวมิ้นท์นะคะตัวนี้นะคะจะเป็นเขียวขี้ม้าแซมด้วยสีฟ้านะคะ แซมด้วยสีฟ้าเป็นเป็นลายเดียวกับของเปรี้ยวนะ ต่อไปนะคะเป็นลายคล้ายๆหลุยแต่สีฟ้าจริงๆเปรี้ยวชอบสีนี้นะตอนแรกจะเอาสีนี้ไปตัดเอะเอาลายนี้ดีกว่า แล้วก็ สุดท้ายเลยนะคะสีเขียว ดูความกว้างนี่เปรี้ยวพับไว้นะ นี่คือพับไว้นะมันจริงๆมันคือกว้างกว่านี้หนึ่งเท่าตัวนะ ตัดได้สบายเลยค่ะตัดเป็นผ้าถุงก็ได้นะคะตัดเป็นผ้าถุงแล้วก็ตัวเสื้อน่ารักน่ารักสักตัวหนึ่งสบายสบายเลยตัดผ้าถุงเห็นไหมก็สวยนะคะผืนละเก้าร้อยเก้าสิบบาทผ้ากว้างสามเมตรนะคะสามเมตรนะไม่ใช่สามไม่ใช่ไม่ใช่สามหลานะสามเมตรคือกว้างกว่าสามหลาอีกนะคะก็คิดดูเพื่อตัดเสื้อตัดกางเกงได้เลยอะ่ะไปแล้วเป็นเสื้อยาวๆด้วยผืนละเก้าร้อยเก้าสิบบาทมีสีละหนึ่งผืนลายละหนึ่งผืน แค่นั้นเลยนะคะหมดแค่นี้แล้วไม่มีของแล้วนะ นานๆมันจะเข้ามาทีมันเป็นงาน handmade นะคะแล้วเนื้อดีมาก เนื้อดีนะคะ ตัดแล้วเนื้อดีไปเลยเออขายดีกว่านะคะ แบ่งกันไปใช้คิดแค่นั้นพอว่าแบ่งกันไปใช้แล้วกันนะคะ สั่งได้เลยค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทขอบคุณค่ะ